แลแลโอ้โหกันใส่น้ำแลแกงวหโอกะัเลยโอ้หเ่มานี่มันต้องใส่ข้าวแป้งถ้าใส่ข้าแป้งมันต้องสีหน้ามันไม่กิน đây là quýt một không phải là tiêu quýt thoát tiêu ai muốn đen

มา,มา,มา <S <S อันนี้พูดน,นึงว่าไข่มดแดงหรือไข่มดส้มนะครับภาษาเหนือเขาบอไข่มดส้มดูดูนี่ปจะหาไข่มดส้มหรือไข่มดแดงมากินกันมามามาขายกันถนนอของมาขายห่อหนึ่งก็ประมาณหกสิบบาทครับห่อหนึ่งก็มีต่อยอดหนึ่งก็บหกสิบบาทครับ<ะ>ล้าครับ ของดีเมืองเมืองเหนือเ้คาคุณข่าโภชนาการหรือว่าอาหารเขาก็ล้ำครับกินแล้วก็ล้ำกินต้อยครบต้อยครับจะออกไข่ช่วงตั้งแต่กุมภาถึงเมษาจริงๆเขาจะเก็บเมษานะครับ